เลขเด็ด 16 พฤศจิกายน พศ 2565 ปฏิทินจีน 16 พฤศจิกายน หวยปฏิทินจีนรวดเดียวปัง เลขเด็ดปฏิทินจีนเปิดด่วนที่แรกคัดมาแล้วเน้นๆ งวดนี้ชาวเน็ตตีนัวคอหวยปฏิทินห้ามพลาดนะคะ เลขปฏิทินจีนปล่อยมาแล้วเช็คด่วนก่อนอั้นหวยปฏิทินจีนเลขเด็ดงวดนี้ 16 พฤศจิกายน พศ 2565 ได้แก่เลข 3 ตัวตรง 259 529 952 239 932 329 มาตามต่อในส่วนของเลข 2 ตัวตรงกันเลยนะคะ 25 52 59 95 23 32 39 93 92 และ 29 นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ขอให้คอหวยและสายเสี่ยงโชคทั้งหลาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับใครมองหาช่องทางซื้อหวยออนไลน์ กดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ